ทุกคนวันนี้ยายเดือนก็ตื่นแต่เช้ามาเตรียมแปลงผักจ้ะนี่ จะเอากวางตุ้งมาลงจ้ะนี่ นี่ก็กะเพรามันเลี่ยเองต้นใหญ่มันยายเดือนซับทิ้งแล้วพี่น้อง นี่ต้นเม็ดเม็ดมันร่วงเนาะมันก็งอกขึ้นมาใหม่นี่นี่นี่ อันนี้ก็มาเตรียมแปลงผักพี่น้องเอ้ยนี่นี่เดี๋ยวจะเอากวางตุ้งมาลงเด้อนี่นี่นี่เอาขี้งัวมาลงก่อน นี่เตรียมแปลงมันไว้ อันนู้นอันนู้นลงแล้วพี่น้องคะน้ายายเดือน นี่นี่ คะน้านี่แต้มพี่น้อง คะน้ายายเดือน ว่า อันนี้ก็เตรียมไว้ปลูกอีก เตรียมแปลงมันไว้เด้อพี่น้องตากแดดก่อน ยายเดือนตากดินไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยงั้นมันจะเป็นลา เองก็เก็บเศษยาเศษอะไรทิ้งไปเนาะพี่น้อง เตรียมแปลงไว้ปลูกกวางตุ้งพี่น้อง นี่อันนี้ยายเดือนแต้มแล้วเมื่อวานนี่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  แต่ว่าก็ต้องหาผ้าคลุมไว้ก่อนพี่น้องแดดมันแรง แดดมันแรงมากเลยพี่น้องเอ้ยนี่ยายเดือนก็ต้องหาผ้าคลุมไว้ก่อนให้มันติดเลยยายเดือนก็ ถึงจะเปิด เตรียมแปลงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เด็กกระเจี๊ยบนี่ยายเดือนก็ยังไม่มีเวลาทำรุ่นพี่น้องเอ้ยมันปนกันไปหมดเลยทางกะเพราทางกระเจี๊ยบ นี่นี่ก็กะเพรา อันนี้ก็ชะอมพี่น้องเอ้ยนี่นี่มะละกอก็ปลูกแซมใหญ่เลยนี่กระเจี๊ยบดา ปลูกทุกอย่างพี่น้องเอ้ยไม่ให้มันวางน่ะ <laughs> ชะอมก็กำลังงามพี่น้องชะอมยายเดือนก็งามงามนี่กำลังงามนี่ กำลังหลัด โอ้ตำลึงก็มาคืนได้จะมาเอาไปจิ้มก่อนพี่น้องเอ้ยตำลึงยายเดือนขึ้นได้ต้นชะอม ปลอดสาร อันนี้ก็ส้มโอยายเดือนนี่นี่นะนี่นี่นี่เดี๋ยวก็จะได้กินลูกอีกแล้วว่าโอ้นกมาทำรังถึงเห็นพี่น้อง ว่า อยู่ลมเย็นเป็นสุขเด้อนี่มาทำรังอยู่บ้านยายเดือนอีกแล้ว เอาอยากมีลูกแหละ ลูกมันมาทำรังบ้านยายเดือนเอา อยู่กันไปอยู่ด้วยกันอยู่ลมเย็นเป็นสุขไป อันนี้ก็ต้นมะเฟืองยายเดือนนี่ก็มีลูกตลอดปีพี่น้องเอ้ยก็พอได้กินเด็ มีลูกตลอดปีเลย หน้าไหนก็ได้กินพี่น้องเองรดน้ำมัน ดอกก็ออกตลอดพี่น้องเอ้ยนี่ได้กินตลอดปี พอได้กินตลอดปีดอกเดียวนี่นะ อันนี้ก็กันไก่มามาพี่น้องมาดูแปลงผักไหนยายเดือนนั่นนี่ อันนี้ผักกาดขาวเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็จะเอาไปลงแปลง นี่ผักกาดขาวผักกาดขาวบานเองไว้จิ้ม อันนี้ก็ผักชีผักชี ผสมกันใหญ่นี่กับกะเพรายายเดือน กะเพราพี่น้องนั่นก็กะเพราอันนี้ก็ผักชีนี่ผักชีลาวยายเดือนก็ชอบกินเนาะแกงอ่อมเอาไว้แกงอ่อมไม่ต้องซื้อเข้าพี่น้องปลอดสารเนาะเองไม่ฉีดยาพักวันยายเดือนไม่ฉีดยาสักอย่างก็ถามยายเดือนว่าทำไมไม่ฉีดอันนี้กวางตุ้งนี่นี่แหละกวางตุ้งอันนี้เลยเด้อยายเดือนจะเอาลงแปลงคำนี่นี่นี่เดี๋ยวยายเดือนก็จะเอาไปลงนี่แหละกวางตุ้งยายเดือนผักชีลาวผลกันมันก็อันนี้ก็ผักชีนี่ผักชีด้วยนี่ผักชีไทยเองนี่ผักชีไทยงอกไอ้ยางดีพี่น้องรอบแรกไม่งอกอันนี้รอบสองงอกยางดีพี่น้องเลยรอบแรกยายเดือนที่เจอเม็ดเก่าอ่ะนี่รอบนี้งอกงามงามนี่นี่เบียร์ข้างหน้ายายเดือนนี่เดี๋ยวยายเดือนจะไปลงแปลงอีกนี่นี่นี่อันนี้ก็งามงามนี่ด้วยนี่นี่เบียร์มันอย่างงามพี่น้องเลยเดี๋ยวจะไปลงแปลงขยายออกอันนี้มันก็ทำไมขยายมันก็ไม่ใหญ่มันทีนี่แหละผักสวนครัวยายเดือนเด้ออ้าวเป็นกำลังใจให้ยายเดือนโอ้ยกดติดตามยายเดือนนะเด้อพี่น้องที่ได้มีกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องดูอีกเป็นกำลังใจให้ยายเดือนเด้อ